สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งเนาะพี่น้อง พอดีวันนี้มีผู้จัดการมาหาครับ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการส่วนตัวครับ
อันนี้รุ่นไหนเสียเบียร์
อันนี้ นี่ FG 204 2014 2004กี่ปีแล้ว
สักบ่
สวัสดีครับไปทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียใหญ่ครับ
รูปใคร
ฮะ
เคสนี้นี่ใช้ได้นานดี
ใช้นานนะทนไหมไม่ใช่ใช้ทนนะทนใช้
<laughs> อันนี้จะยกอะไรใส่นี่
ไออันนี้เอาอะไรอันนี้เอาอะไร
อ๋อนี่แยกอะไรออก
ใช่ แยกอะไรออก
โอ้แยกอะไรออก
เอาเครื่องออกว่ามัน
อันนี้ซื้อมาชำแหละอย่างเดียว
ใช่เครื่องปั๊มอะไรมันใช้ได้ไงไปลองมันก็โอเคก็ เอา ซื้อมาทำอะไร
ซื้อมาเท่าไหร่นะคันนี้
ซื้อมา 80,000
ความ 80,000เหมือนได้ฟรีเลย
120,000
120,000
ครับ
โอ้120,000ก็ยังได้ฟรีอยู่
นี่ แพงไหม
ไม่แพงนะ
เครื่อง210ได้เนี่ยเครื่องเก่าญี่ปุ่นเลย
ยูดีป่ะ
อีซูไง6H น่ะ
วันนี้เครื่องอีซูป่ะ
ต่อไปเปิดฟ้ามานาเมืองเทิงน้ำ เครื่องเพิ่งยกมา พอดี
อ๋อตัวนี้เหรอที่ซื้อมาตอนนั้น
ที่เจ้าของร้อนตังอ่ะ ก็เลยซื้อเอาเครื่องมัน
210ป่ะตัวนี้
210สวยไหม
ถ้า210มันจะเป็นไอดีคู่เนาะ
นี่ไงไอดีคู่ ลมอะไรพัดมาโผล่นี่
คิดถึง
คิดถึงโอ้
เดี๋ยวไปยืนตรงนู้นดิ แล้วก็จับทำเลย
เดี๋ยวนี่มันต้องมันเป็นสเต็ปดิพี่
น้ำชาป่ะ ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้น้ำเขียวเขียวของแท้
ใช่ป่ะ
อู้ฝรั่งเทให้จากขวด
ทีมงานก็ รื้อเครื่องลงครับนี่
ไม่ไกลหรอก
ปลาเราสั่งรื้อเครื่องลงแล้วคันนี้เครื่องสภาพสดมากครับ ก็อย่างที่บอกไปครับเครื่องมันยังโอเคแล้วก็ เพิ่งยกมาใส่ได้แค่ 200-300 ไร่เองอ่ะเครื่องเชียงกงรังสิตเนาะ มันก็สภาพสวยก็เลยว่าจะเอาไปใส่คันนู้น
ดีอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งของวันนี้ครับ
รถสปเนี่ย
ไงรถ ฮะ
ต้องหมดเท่าไหร่ถึงจะ
โอ้
แบบ
อาการหนักอยู่ <laughs> สปนี่
เดี๋ยว
ฮะ ไหนมีข้อไหน
ต้องทำอะไรบ้าง
อันนี้นะ อันนี้น่าจะ
ไฟตันน้ำมันช็อต
น่าจะไฟตันน้ำมันช็อตแล้วพี่
หลักหาย
ทำเยอะเลยนี่
เยอะเลย อย่างแรกที่ต้องทำคือ
นี่เปลี่ยนแผงออยใหม่
เปลี่ยนแผงออย
ใช่ ดูออยมันเอาออยโมไซค์มาใส่อะมันใช้ได้ที่ไหนอ่ะ
เนี่ย
ดูอ่ะ
อ๋อนี่
อืม
ออยมอไซค์เหรอ
ใช่ เปลี่ยนแผงออยใหม่เป็นแบบรถใหญ่เลย
เนาะเปลี่ยนเป็นแผงเดียวไปเลยจบเนาะ
ครับ นั่นแหละ
ใช่ไหม
ครับแล้วก็ทำเพลาท้ายเครื่องใหม่เพลามันเล็ก
หมดเยอะนะนี่
ครับแล้วก็
คูโบต้า
เปลี่ยนกระบอกใหม่กระบอกมันยกไม่ขึ้น
คันนี้แปลงทั้งคันเลยครับ
นั่นแหละโอ้ทำหลายอย่างอยู่พี่ เราเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย
แต่ก่อนมันเป็น
ยาง
ยาง เปลี่ยนเฟรมเปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดเลย
นั่นแหละ
เป็นคูโบต้าตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้นะ
เครื่องอะไร
เครื่องฮีโน่117แรงอ่ะ
ไหนตรงไหน
ฝั่งนู้นน่ะ เดินดูสิมันพอไหวไหม
ไหนเครื่อง
นู่นอยู่ข้างหน้านู่น
อ๋อตรงนี้นะ
พา ผู้จัดการเดินชมหน่อยครับ
เนี่ย
นี่ไงเครื่องมัน
ไหวไหมนี่
ไหว
นะ เทอร์โบไหม
เทอร์โบ เก็บระบบอีกนิดหน่อย
ปากเท่าไหร่นี่
ปาก2.50 เมตร
2.50 เมตร แต่ปากใช้ได้อยู่เนาะ
ครับใช้ได้อยู่
ตรงนี้ ไม่ทำอะไรเยอะหรอ
ก็เก็บระบบเลยพี่
พวกตู้พวกอะไรก็ใช้ได้อยู่
ใช่ นี่
ฝีมือคนไทยครับ
คนไทยทำได้ทุกอย่างครับ
ใช่ แล้วรถเสียเบียร์ทำอะไรบ้างเนี่ย
รถผมนะโอ้ทำเยอะพี่
แล้วนี่รถใครเนี่ย
ไหน นี่รถป๋าเรา
เรา ไหนคันไหนที่ไปเอามาล่าสุด
นั่นไง
ฮะ
กำลังลื้ออยู่
ไหน
นี่ไง
นี่นะ
เออ
ไอ้ใหญ่นี่นะ
เออ
ไอ้นี่บอกที่เอามา300,000
300,000 กว่า
ฮะ
ถึงบ้านอ่ะ
นี่นะ
ครับ
อะไรนี่ เอามาจากไหนนี่
มาจากสุพรรณ
พัน โอ้ ไอ้นี่เอามาซ่อมเกี่ยวหรือว่า
ซ่อมเกี่ยวคันนี้ซ่อมเกี่ยว
นี่นะ
ครับเดี๋ยวทำใหม่มาเลย
ทำมาหมดเลย หมดเยอะแล้วนี่
ทำ หมดเยอะอยู่เปลี่ยน
นี่ดู
ช่วงลงช่วงล่างเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ช่วงล่างนี่โอ้โหใบแท็กหายหมดเลย เหลือไม่กี่ใบ
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
ตัวนี้200แล้วนะ
ใช่
ช่วงล่าง200เลยเนี่ย
นี่ช่วงล่างใหญ่
เครื่องอะไร
เครื่องMD 92
MD 92 260บอก
ครับ ครับ225ไม่รวมโบ
เอายกออกแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะใช้
ใส่อะไรเอาตัว210มาใส่
เอา MD 92เลยใส่
อ๋อใส่ MD 92 ไปคืน
นี่ทำแท่นใหม่
อันนี้คือแท่นเครื่อง
ครับเดี๋ยวจะทำใหม่ เหล็กมาแล้ว
โอ้นี่ทำรถเกี่ยวขายได้เลยเนาะ
ทำแท่นเครื่องใหม่ก็ใส่ปั๊มใส่อะไรเดินระบบใหม่ ไปดูแผงข้างอ่ะแผงข้างลืมมาแล้วฝั่งนู้น
ไหน นี่นะ
จะระบบใหม่มาแล้วโล่งไหมไปดูสิครับ
นี่นะ
นี่ไง
โอ
แกะออก้มาแล้วโล่งไหม
โล่งเลย
โล่งเลยพี่
เอาปกติแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นอะไร
มันรกมันมีปั๊มมีอะไรแล้วยุงตุงยังเลยหมดเลยตรงนี้
ย้ายเลย
ครับเลยแกะออกก่อนเดี๋ยวจะระบบใหม่
จัดระบบใหม่
ครับให้มันซ่อมง่ายพี่ แบบนี้มันซ่อมง่ายไหม
แต่ตอนนี้มันโล่งดีเลยนะ
เราจับอะไรเส้นไหนก็ได้นี่เห็นไหม
เออ
มันนี่ถ้าอย่างนั้นน่ะทำยากลก
นี่
เห็นไหมลกไหม
นี่
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย
นี่รกหน่อย
นี่ หลายอย่างหลายตัวครับว่ากันไป เนาะ
เอามาดีครับป๋า
ครับ
โอ
อยู่ดีมีแห้ง
้ ทำไมรถเกี่ยวเยอะจังเลยครับอูดิ
อุ้ยมันไม่ไหวหรอกเขา
ฮะ ยังไงนี่
ซื้อมาตัดก็อย่างนี้แหละ
ซื้อมาตัด โปรเจกต์คันนี้ยังไงครับนี่โปรเจกต์คันนี้
ก็เอาเครื่องคันนั้นมาใส่
เอาเครื่องคันไหน
นั่นแหละ เอา MD มาใส่ ตัวนั้นใส่195พอ
อ๋อ
มันแรงเกิน
ตัวนี้นะ อ๋อจะย้ายเครื่องตัวนี้
ครับ
มาใส่คันนี้ อ๋อแล้วเอา210มาใส่ คันนี้
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบรรยายครับ
เอาแก้มไปใส่หรอ
ผู้จัดการมาเยี่ยมก็เดินตามตูดต่อยๆนี่แหละ
เออมัน
ไปพาไปถ่ายรถจม
โอ้เหนื่อยแล้วรถจม
นะ
แก้ม
เดี๋ยวเราถ่ายรถเกี่ยวจมเลยทีเดียว
เออเนาะปีนี้จะเอากี่ช็อตครับ
เอากี่หลุมดี
ตัวนี้เทอร์โบของอะไรฮะวอลโว่เหรอ
วอลโว่เลยพี่ตัวนี้ ของแท้นะไม่อิงเกียร์แปง
อะไรนี่โฮเซตเหรอ
โฮเซตวอลโว่
มันมากู
เอาแม่น ท่อน้ำดันทึ่งไหมคือบ่ถอดออก
มาอยู่แล้ว
ตัวทึ่งเครื่องไหมสองเส้นไหม เอาไว้ยัง
เพื่อนนี่จะขึ้นไปนั่งอยู่เดียวนี้
เอาอีกแล้ว
ไอ้คนหมักมวน
Bangkok.
มักมวนจริง
For Bangkok. Tuk tuk.
ตุ๊กตุ๊กอ๋อตุ๊กตุ๊ก
Bangkok. Tuk tuk Bangkok. Good. Good.
พูดแปลว่าดี
Tuk tuk. Yeah.
ไอ้พวกแช็ค
Yeah. 20,000 baht.
ยี่ด่วนคุยกับฝรั่งครับตอนนี้
นี่เป็นยกกระบะนี่มาปนกันอีกเลยเดี๋ยวมันกับกุญแจไม่มันเว้นกรรม นี่แล้วมูนี่
Yeah, for Nam.
เป่าเป่าเป่า
Yeah, for Nam.
เป่าแซกโซโฟน
Wow.
แซกโซ โฟน
Tuk tuk Bangkok.
<laughs>
Ah, yeah, you see. Go, come drink. Come for drink.
เสร็จแล้วบอกงานทาง
อ่ะ
เสร็จแล้วบอก
ยัง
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 เหลืออยู่10 เส้น
อ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้จะทำไม่ทำแล้วตอนนี้เหนื่อยแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ